ล่าสุดไปแจ้งความเกิดอะไรขึ้นคะล็อก
ใช่ค่ะ ก็ได้เห็นคอมเมนต์ตามเพจต่างๆ หรือว่าตามกลุ่มตามบอร์ดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ได้ห้ามให้คอมเมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราคอมเมนต์ได้แต่ในความรู้สึกเราอะบางคอมเมนต์มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเกินไปแล้วเรารู้สึกว่า
แปลว่าเราตามอ่านคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในสื่อออนไลน์
ใช่ในกลุ่ม ใช่ค่ะในกลุ่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือล็อกอ่านแทบจะทุกคอมเมนต์เลยแล้วคือก่อนหน้าเนี้ยมีเม้นต์มาอยู่แล้วแล้วพอคือล็อกจะอำลาตำแหน่งแล้วอะค่ะคือเขาก็ยังไม่หยุดในเรื่องของการคอมเมนต์คือเราหันกลับมองตัวเราอะเรารักตัวเองอะค่ะเราก็เลยต้องไปแจ้งความเพราะว่าบางคอมเมนต์คือค่อนข้างที่จะรุนแรงแถมยังแบบบางคอมเมนต์น่ะคือเราสามารถดูแล้วเอามาพัฒนาตัวเองได้แต่บางคอมเมนต์คือ ดูอ่านไปก็ไม่ได้อะไรมีแต่จิตเสียเปล่าๆแล้วมิหนำซ้ำคือเหมือนลดทอนคุณค่าของเราด้วยเราก็เลยมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
จริงๆพอไปแจ้งความเราแจ้งความคนที่เขามาเม้นหรือว่าแจ้งความเพจที่เอาข้อความเหล่านั้นมาลง
แจ้งคนที่มาเม้นต์ค่ะไม่ได้แจ้งในเรื่องของเพจเพราะว่าส่วนมากเราก็จะแคปมีทั้งเพจมีทั้งกลุ่มค่ะ
ค่ะ
ที่คอมเมนต์กัน
เยอะไหมคะในข้อความที่เขามาบุลลีอย่างงี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแต่หนูจะเลือกแคป ข้อความเฉพาะที่บุคคลที่มีตัวตนค่ะส่วนในเรื่องของร่างอวตารเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ถามว่าเราสามารถติดตามได้ไหมถ้ามีเลข IP address อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ติดตามได้แต่ ถ้ามันง่ายในเรื่องของการดำเนินงานของคุณตำรวจค่ะก็น่าจะเป็นใน เฟซบุ๊กที่มีตัวตนมากกว่า
จริงๆในกระบวนการของการที่เราไปแจ้งความอะค่ะซึ่งวันหนึ่งแล้วเขาจะต้องให้ไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยเราจะรับคำขอโทษอย่างไรหรือว่าเอาให้สุดเพราะว่าเขาก็คอมเมนต์บั่นทอนจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าเขาก็คอมเมนต์บั่นทอนจิตใจเราเราก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะแต่ถ้าเราคุยเราไกล่เกลี่ยกันเราเป็นเพื่อนมนุษย์กันค่ะเราคิดว่าในบางครั้งบางคอมเมนต์น่ะค่ะเขาคอมเมนต์มาแบบไม่ทันได้คิดอะค่ะ เขามีความรู้สึกณช่วงเวลานั้นหลายๆคนอาจจะคอมเมนต์ในคลิปที่เราเคยสัมภาษณ์แล้วตอบไม่ได้คือถ้าถามเราเรามองย้อนกลับไปถ้าเราไม่ใช่ตัวเราแล้วเรามองไปดูคลิปนั้นน่ะ เราก็มีความรู้สึกนะว่าทำไมน้องคนนี้ถึงตอบคำถามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ถึงขั้นที่จะต้องแบบเออมาบุลลีกันเลยใช้ข้อความที่คอมเมนต์กันรุนแรงขนาดนี้แต่ถามว่า เขาเลือกที่จะเม้นต์น่ะเราก็เลือกที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อืมแล้ว
จริงๆพอหลังจากนี้
เราก็จะบอกได้ไหมว่าคอมเมนต์ที่แบบว่ามันทำให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันจะต้องมีการดำเนินความแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยมันพูดถึงประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกว่าเราไม่ดีแบบบอกว่าสวยแต่สมองกลวงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือฟังแล้วก็แบบเราก็รู้สึกไม่โอเคเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนถ้าได้ฟัง
อืม
มาเจอกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคเหมือนกันรู้สึกไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆสมมติว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินพอเห็นข่าวกลับมาขอโทษแล้วเราก็ยอมถอนไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือว่ารับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น
ก็ พูดคุยกันได้ค่ะหลายๆคนหลายหลายๆคอมเมนต์หลายๆโพสต์ที่โพสต์ไว้ลบไปแล้วก็มีค่ะแต่เราก็แคปไว้หมดค่ะ
แต่ว่าเราก็ยินดีให้อภัยถ้าเขาสำนึกผิด
ใช่ค่ะให้อภัยเสมอค่ะ
อย่างที่บอกคอมเมนต์ไม่ดีว่าหลังจากนี้เนี่ยคือใช้กระบวนการในเรื่องของกฎหมายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือ เราคือมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวหรอกอย่างเวลาเราไปเม้นต์คนอื่นเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างตัวเราไปเม้นต์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคอมเมนต์ไหนสามารถเม้นต์ได้เออเม้นต์ไปแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องพิจารณานิดหนึ่งค่ะอย่างตัวเราเองเนี่ยคือถ้าจะคอมเมนต์ใครต่อให้เป็นเพื่อนที่เราสนิทก็ตามเนี่ยคือ เราคอมเมนต์เนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเพื่อนของเราด้วยเพราะว่าในกลุ่มคนน่ะโพสต์ไปในเฟซอะคือแน่นอนว่าเฟซบุ๊กของแต่ละคนก็มีเพื่อนที่หลากหลายแล้วก็เยอะอยู่แล้วอะนะคะก็
ที่
คิดนิดหนึ่งแล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าเราแบบไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกแล้วก็บางครั้งอะเราต้องมีความแบบพิจารณาอะไรนิดหนึ่งเนาะระหว่างคอมเมนต์น่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มันมีกฎหมายรองรับอยู่ถ้าเราคอมเมนต์ในทิศทางที่ไม่ดีอะค่ะ
ในกระบวนการฟ้องหมิ่นประมาทเรารวบรวมหลักฐานไว้แน่นไหมคะตอนนี้
แน่นค่ะอย่างถ้าแบบ ก็มีเอกสารเพิ่มเติมนะคะมีขอเอกสารเพิ่มเติมบ้างค่ะหลากหลายอยู่ค่ะ
จะมีการเอาผิดให้เป็นเคสตัวอย่างสักเคสหนึ่งเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าไม่ควรมาเม้น ฉันแบบนี้ไหมคะ
ก็หนูรู้สึกว่าถ้าเอาให้เป็นคดีตัวอย่างถามว่าถ้าเขามาขอให้มาขอโทษเรามาให้เราให้อภัยอย่างเงี้ยหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะที่พร้อมจะให้อภัยกับคนเสมออยู่แล้วอะค่ะ
เคยปรึกษาพี่ๆดาราหลายๆคนไหมคะที่ มีการฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เอาเป็นเคสตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็มีปรึกษาค่ะคือพี่เขาก็เล่าให้ฟังหลายคนเลยนะคะว่าบางครั้งแบบ คือเขาได้ดูได้อ่านคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเอาเป็นเคสตัวอย่างค่ะคือแล้วเขาก็นำสิ่งต่างๆที่เขาได้มาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นสิ่งของอะไรก็ตามเนี่ยเอาไปทำบุญ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเงินมันเป็นเงินแบบ เงินจากคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะค่ะ
เออ ค่ะ
เราก็ไม่อยากได้เราไม่อยากจะได้เงินตรงนี้ไว้หรอกค่ะ
ค่ะโอเค แล้วก็ดูแบบถ่ายรูปหน่อยนะ